อะไร มาใกล้ผมทำไม
อาจารย์ทำอะไรอ่ะ
ก็จะเล่นนี่ไง
อ๋อแล้วทำไมผมใกล้คุณไม่ได้วะอาจารย์
เสียจมาติอ่ะ
อาจารย์ทำอะไรอ่ะ
ทัวร์ก่อน
เอาอีกแล้วอ่ะอาจารย์
ผมก็ทัวร์ก่อนทุกครั้ง
จะเอาลูกบอลแล้วเหรอ
ทัวร์ทัวร์ โอ้ตีไม่ได้ด้วย
อาจารย์ อาจารย์จะลากกันแบบไหน
นี่ฉลับลงมาเลย
สลับขานะ
ฉลับให้ได้มากที่สุดอะ
อ่า โอ้โห
ค่อนข้างหนัก หนักอึ้งเลย
เฮ้ยทำไมเดินไกลวะอันเนี้ย
เฮ้ย
ที่ปลายใช่ไหมถ้าเข้าลึกนี่มันยกนิดเดียวทุกคนต้องดูนะอาจารย์น่ะอาจารย์ช้าในสายลากนะก็คือเขาจะรู้เรื่องเหลี่ยมดีแต่ถ้าเกิด
ปลาย มันจะไม่เท่าไหร่ เนี่ยถ้าเรายกมาเนี่ยไปนู่นแล้ว
แล้วอาจารย์จะทำไง
มันได้เหลี่ยมเนี้ยก็ต้องเอาตรงเนี้ย
มันมันไม่มีทางเลือก
กะให้มันทิ่มลงไปแล้วมันจะ slope ไหมนี่แล้วดึงขึ้นมาซ้าย
อ่า อ๋อ เนี่ยเหรอ
หมุนหลบ
หมุนพอดีเลยอาจารย์
ใช่
อาจจะหมุนหลบอีกว่าอาจารย์
ไม่หลบผมเข้าลึกไปแล้ว
นี่ มาแล้วเรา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 เอียงสู้ได้ปะ
ค่อนข้างหนัก อืม อืมไม่ไม่เราไม่ทำแล้วไม่ใช่ ไม่ไม่เคยทำแหม
อาจารย์สบายดี ช่วงนี้
หากี่รอบแล้ว เอ้ย
อาจารย์ มันไปทางนู้นแล้วนะ
ก็ในอีกขาหนึ่งก็จะเข้ามาไง
อ๋อ
เฮ้ย ฮะ
สุดยอดเลยว่ะอาจารย์นั่งฟิสิกส์กันเนี่ย
เฮ้ยเจ๋ง
นี่ไงมาละ
อืม
คืออาจารย์ต้องการให้มันหมุนเลยเหรอ
หมุนค่อยๆแต่งซ้ายขวาซ้ายขวา
โอ้โห อัจฉริยะที่หมายเลยอาจารย์ ฮึบเฮ้ย
แต่มันถอยหลังอ่ะ โยกไม่ได้อีก เฮ้ยโยกไม่ได้
อืม อ้าว
เข้าไปสุดนู่นเลยดีกว่าแล้วค่อยดึงขาซ้ายออกมาทีเดียว
โอ้โห นี่นะหลักฟิสิกส์อาจารย์เลย คนอื่นนี่ไม่มีคิดมุมนี้นะ นี่
อืม
อาจารย์แม่งบอกว่าเอาเข้าไปก่อน
เอาเข้าไปเลย
เดี๋ยวดึงเข้ามาเอง
ดึงเข้ามา
อาจารย์แม่งโมโห
ง่ายสุดละ
อันนี้คือฉลับใช่ไหม
ฉลับ
เล็งฉลับนะทุกคน
ยิ่งฉลับถ้ามันคีบขึ้นมามันจะมาไกลกว่า
อ่าทุกคนต้องดูด้วยนะไม่ใช่ว่างงเอ๊ะทำไมมันคีบไม่ตรงวะอะไรเงี้ยนี่ฉลับฉลับเนี่ยมา
เหมือนมันถอยหลังวะ เข้าใหม่ครับเข้าไปอีก
<laughs> อาจารย์แม่งแต่ง
อื้อฮือ
อืม
ลึกอีก
ไม่งั้นถ้ามันไม่ลึกอาจารย์มันก็เหมือนเดิมอีกใช่ไหม
ใช่
เฮ้ย
มาว่ะ
ค่อยๆกระดึบ
แต่ต้องกระดึบจริงนะถ้าลึกไปก็อาจจะถอยหลังได้นะอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่
อยู่ที่จังหวะสองด้วยใช่ไหม
ถูก
ถ้าจังหวะสองกดไม่ดีนี่ร่วงเลยนะ
อืม
ยังไงเอาแล้วตอนนี้
เอาใหม่ไหม
นะฮะ ไปเงี้ยอ๋ออ๋ออย่างนี้เลย
อย่างนี้ดีไหมก็พอได้
ผมผมผมก็คีบหมุนไปทางเดิมอยู่ดี
ใช่
<laughs>
เฮ้ย
อาจารย์ง่วงขนาดนี้เหรอเรื่องหมอนเนี่ย
ง่วงเมื่อคืนนะกลับกี่โมงนะ
กลางคืน ไม่หลับไม่นอนอ่ะ
แล้วพาผมไปไหนอะฮะค่ำกลางคืนนะแสงวิบวับวิบวับ
เมื่อคืน เมื่อคืนนะเราทัวร์กันสี่ล้านเลยนะ
ใช่
ไม่หลับแน่นอนเลยนะ
ให้หลับไปนอนเลยร้องเพลงนั่นแหละเราน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืม
อืม
ไม่ข้าม
อืม
อาจารย์ไปเอากล่องโมเดลเถอะ เฮ้ยอาจารย์แม่งพอแม่งพูดอย่างนี้แม่งอาจารย์แม่งไม่ยอมเลยของมันขึ้นอาจารย์แบบ ถ้าให้เปลี่ยนตู้อาจารย์แม่งไว
เอ้ย เฮ้ยจะสองข้างแล้ว
เนี่ยแหละยาก
เนี่ยแหละเหลี่ยมฟิสิกส์อ่ะ
โอ้โห
บางคนคิดว่าจะตกแล้วนะอาจารย์นะมันมีสิทธิ์กลับไปที่เดิมเลยอาจารย์จะใช้เหลี่ยมคีบหัว
ใช่คีบหู
เพื่อให้มันลากไปใช่ไหม
ยก
ชื้อ เอ้ยไม่ขึ้น
พอขาขึ้นไปก่อนยกยังไม่ถึง
แสดงว่ามันยัง balance มันยังไม่ได้
ยังไม่ได้ยังไม่ได้
แต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี
เฮ้ยโคตรยากเลยท่าปิดเนี่ย จริงยากจริงท่าปิดเนี่ย
ยากจริง
เย้ย โห
เออ
ไป
กดเลยค่ะ
เอาขนาดนั้นเลยโอ้ย
เฮ้ย อันนี้ดึงขึ้นมาอันนี้ไม่ได้อาจารย์อันนี้ไม่ได้
เออ เออ เออ
เฮ้ยกดเลยอาจารย์กดเลย
ตกลงเลยเหรอ
เออ
เออได้เออได้กดกระดิ่งก็ได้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 ดึงออกมาอีกแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยว
ดึงดึงออกมาเล่นเอง
เฮ้ยอาจารย์
ฮะ
ไม่เกินไป
เราไม่พอใจอะดึงออกมาเล่นเองเลยเล่นใหม่
มึงอย่าทำ อาจารย์อย่าทำแบบนั้นสิเราง่วงแล้ว
ดึงออกมาเล่นใหม่
อาจารย์
ไม่พอใจอ่ะฮะ
ใจเย็นๆอาจารย์คุยกันดีๆเออ
นี่ผมไม่พอใจไม่ให้เขาวางนะไม่พอใจพี่วาฬเนี่ยแหละ
ผมทำอะไรผิดวะ
ใจเย็นใจเย็น
อาจารย์ อาจารย์ อาจารย์ทิ่มหน้าพังหมดเลย
ได้แล้วเดี๋ยวเอาให้ค่ะ มันได้แล้วแบบเนี้ย
อ๋อทำตามไม่โชว์
ใช่เรามันว่าง
อาจารย์ลองใส่ดิ
อะไร
ลองใส่ดิ
เอาไป
ไอ้หมอน่ะไม่เท่าไหร่หรอกมันมีมือสับด้วยเป็นไงอาจารย์มีหมวกด้วยนะนี่ หมวก
อ๋อ
ใส่ไงวะ
เวลาอาจารย์นอนนี่
ไม่ใช่
อาจารย์นั่น
แล้วนี่ว่าทำอะไรอ่ะ
เป็นไง
อะไร
เข้าท่าไหม
หายใจไม่ออก
อ่ะโอเคก็ ถ้าจบเนาะ
อ่าฮะ
สำคัญแต่ปัจจุบันฉันรักเธอ
อ่า สวัสดีครับ
อะไรวะ